หลบรถหนูรถเลี้ยวรถเลี้ยว ระวังรถเลี้ยวหนู ยิงแล้วคอนเนอร์ยิงแล้ว <laughs> อ่ะยิงยิงยิง อย่า
เขาบอกว่ายุ่งเหรอ
หยุดอ่ะยิงเดี๋ยวป้าป้ากันไว้ให้เอายิงจับสองมือจับปืนสองมือ เล่นไม่ได้นะมันสกปรก น้ำสกปรกครับเดี๋ยวขาเน่าอ่ะ ไม่เหมือนน้ำในอ่างที่หนูเล่นอันนี้ยิงเร็วยิงสู้เขาเนี่ยเหมือนพี่เบสอ่ะ ยิงสู้เขาเร็วยิงจับสองมือ ยิง <laughs> ยิงป้าเหรอยิงป้าเหรอ แมวทำไรหลานมอง <laughs> หลานงง ไปย่างจะไปย่างบ๊ายบายป้าก่อนเร็ว ยิงบับเบิ้ลยิงยิงบับเบิ้ลเร็ว <laughs>